สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พามาเที่ยวป่าพลู ป่าพลูของแม่ย่าเนาะ แม่ย่าปลูกไว้จ้ะ สามหลักก็เก็บได้ประมาณสิบโล อาทิตย์หนึ่งก็ได้ได้กี่บาทนะพี่แหวน
ที่นั่นก็หกร้อย
ประมาณหกร้อยบาท พามาดูสวนพลู อาทิตย์หนึ่งก็ได้แล้วหกร้อย แค่สามหลักสามแถวเนาะ หนึ่ง สอง สาม สามแถวนี้ก็ได้ละ อาทิตย์หนึ่งเก็บทีหนึ่ง
ถ้ามีเยอะอ่ะ
หกร้อย
ถ้ามีเยอะ เราก็เก็บทุกวันพุธกับวันอาทิตย์นะ
อ๋อมีเยอะกับทุกวันพุธกับวันอาทิตย์ค่ะ
เก็บต่อเนื่องเลย
อืม
เราจะเก็บตั้งแต่วันจันทร์วันพุธส่ง เก็บวัน เก็บตั้งแต่วันพฤหัสวันอาทิตย์ส่งเงี้ย
อืมมันก็ออกเยอะเนาะใบใหญ่ๆ
อืม
มีหลายไซส์ แล้วเรามีวิธีการดูยังไงอะคะ เวลาที่ว่าเราจะเก็บไปขายอะค่ะ
ต้องเก็บได้แล้วใบเนี้ย
เก็บได้ใช่ไหมใบนั้นเก็บได้
เออเพราะว่าใบนี้มันขึ้นมาแล้วเราก็เก็บใบนี้เก็บใบ
อืม
เนี่ยเก็บ
มันมีหลายไซส์อะ
อืม
มันคนละราคาเลยนะ
เออ เก็บได้แล้วในที่สุดก็ตัดยอดมันออกมาแล้วก็มา
อืม
เพาะใหม่
อันนี้ตัดยอด ตัดยอดแล้วก็เอามาเพาะใหม่ มันมองไม่ค่อยเห็น
เออถ้ามันสุดนะอืม
อืม
ถ้าสุดแล้วเราก็ตัดยอดแล้วก็มาเพาะ
ตัดยอด ตัดยอดออกมาแล้วมาเพาะ
อืมเพาะที่มันไม่สุด
อันนี้ ตอนนี้พลูก็อยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทนะคะ ยิ่งเราปลูกเยอะ มันก็ยิ่งได้เยอะเนาะ บางบ้านเขาปลูกสามร้อยหลัก เดือนหนึ่งเขาได้รายได้แบบ สามสี่หมื่นนะคะ บางทีก็ได้โหเกือบเป็นแสนเนาะ แบบ มันก็เหนื่อยอะค่ะ เหนื่อยเวลาเก็บอะ แต่เห็นเงินก็ ก็หายเหนื่อยแล้วอะ เอาปลูกไว้แบบนี้เรา เรา เราต้องดูแลอะไรไหม
ก็ไม่ดูแลอะไรนะป้าเอาแต่ขี้วัวมาใส่
นะ ใส่ค่ะ
เออ เราถ้ามันติดแล้วเราก็เอาขี้วัวมาเทลงเนี่ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะสวย
อืมเอาเอาขี้วัวเทลงตามโคนมันเนาะ
เออ
มันก็จะสวยงาม
เอาแต่ขี้วัวน่ะลงมา ขี้วัวขี้ไก่เนี่ย ขี้ไก่มันเหม็นก็เลยไม่อยากได้ขี้ไก่
อืม ขี้ไก่ข้างทางอะเนาะที่เขาขาย ถุงละกี่บาทไม่รู้
สิบสามบาทนี่
ถุงละสิบสามบาทก็เอามาใส่ได้
อืม
ใบมันก็สีงามเนาะ
อืมแม่น
นี้เราก็มาพามาเที่ยวป่าพลูนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครมีคำแนะนำติชมยังไงก็ฝากไว้ที่ท้ายคลิปได้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ที่ Ep หน้า กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ